ในส่วนของ quest นี้นะครับผมก็จะเป็น quest ที่อยู่ในถ้ำนะฮะตัวน้องที่ได้เพิ่งคุยกับเรามานั่นก็คือผมลืมชื่อละเป็นเมลูซีนที่คุยกับเราเรื่องไอ้ quest อีลินนี่นะครับผมเขาให้เราเข้ามาเอารางวัลเพิ่มเติมนะด้วยการไปเก็บสะสมเถาไม้ทั้งหมดหกอันนะครับผมก็ ดูตาม location เลยครับผม อันที่หนึ่งถึงหกเนี่ยผมก็ทำ
ああ、
timestamp มาเรียบร้อยแล้วแหละ
元気すぎるのも悩ましいものだね。
ก็ไล่ดูครับผมเดี๋ยวจะมีบางบางจุดที่ผมต้องอธิบายนิดหนึ่งนะฮะ
ま、こんなに好かれているんだから仕方ないか。ふん。よっと。受け取るといい。こほん、僕が
ในจุดที่สองเนี่ยจะบอกว่าบอกเลยว่าโคตรจะ แบบว่า <laughs> บังเอิญเลยนะ อ่าดูครับผมเมื่อเราเดินมาถึงเนี่ยเราจะต้องอ่าเข้าไปในกรงเหล็กตรงนี้นะฮะซึ่งกรงเหล็กนี้เนี่ยจะมีกุญแจสามดอกทำการบล็อกไม่ให้เราเข้าไปนะฮะ อ่าทีนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือครับผมเราจะต้องเดินออกมาข้างนอกฮะแล้วก็ไปยังอ่าหอยสังที่ผมเก็บนะครับผมที่อยู่ทางซ้ายมือนะฮะไปขุดนะครับผม
僕をたたえよう。痛くしちゃうかも。よ、た、せ、うふ、う。
หลังจากเราทำอะไรที่มันเกินจำเป็นอย่างการฆ่า monster นะฮะแต่ก็ปกติแล้วผมชอบฆ่าก่อนนะมันจะกวนเราทำ quest อ่าก็เดินมาเจอทางด้านไอตัว challenge นะฮะ challenge นี้ครับผมนะให้เราขึ้นไปข้างบนเนี่ยแล้วบนยอดนะครับผมไปบนยอดเหมือนเขาเรียกอะไรนะไอตัวหัวเรือนะฮะมันจะมีทางด้านไข่นกนะฮะซึ่งถ้าเป็นถ้าเกิดแบบคนที่ไม่สาย loot ของเนี่ยจะไม่มีทางรู้นะผมว่ากุญแจอยู่นี่นะฮะเนี่ยผมกดดูดมั่วๆนะฮะมันมีกุญแจอยู่ข้างในนะแบบงงมากนะฮะ เพราะงั้นความมั่วของเราก็ทำให้เราโชคดีนะครับผมหลังจากที่เราเก็บนั้นเสร็จนะฮะ ก็ให้เราทำการฆ่า monster ที่เป็นโจรล่าสมบัตินะผมฆ่าให้หมดนะฮะ เมื่อเราฆ่าหมดเนี่ยไอ้กล่องที่มันล็อกแดงๆอยู่บน ลำเรือเนี่ยมันจะปลดล็อกครับผมนั่นก็เป็น กุญแจอีกหนึ่งดอกที่เราต้องเอาเพื่อไปเปิดประตูนะครับผม
受け取るといい。こほん、僕が許そう。
มาถึงจุดนี้นะฮะก็ อ่ามันง่ายมากครับผมนะฮะเริ่มจากการเราเก็บหยดน้ำแล้วเราให้เรากระโดดจ่อมลงไปในน้ำนะฮะเพื่อทำการขยายไอ้ตัววงน้ำเนี่ยจากหนึ่งเม็ดให้กลายเป็นสามเม็ดนะฮะ แล้วก็อ่าหลังจากที่เราทำการขยายมันจนเป็นกลายเป็นวงกลมแล้วให้เรานำมันไปวางไว้ข้างบนอ่าภูเขาไอ้ไอ้ไอ้โขดหินข้างบนนะฮะ อ่าหลังจากที่เราวางเสร็จนะครับผมเราจะเห็นอ่าคริสตัลทางด้านล่างนะครับผมชัดเจนเลยแหละมันจะเป็นการพอเราตีปั๊บมันจะเขย่ามันจะหมุนเหมือนคล้ายๆแบบชิงช้าสวรรค์นะฮะ แล้วหลักการการเล่นฮะง่ายแสนง่ายเลยครับผมคุณแค่เอาไอ้ตัวโท เรียกว่าโทมน้ำโทเทมน้ำนะครับผมสองอันให้มันค้างอยู่ข้างบนขอบที่มันเป็นวงน้ำข้างบนแค่นั้นคือเสร็จเลยนะฮะไอ้ที่ผมทำอยู่เนี่ยเหมือนโชว์ตลกให้ดูนะฮะเพราะผมก็ ก็ทำ ทำแบบไม่เข้าใจนะเออแต่จริงๆมันง่ายจนแสนง่ายนะฮะเดี๋ยวดูไปสักพักหนึ่งมันจะเสร็จนะครับผมถ้าเกิดใครฟังผมแล้วเข้าใจก็คือการค้างโทเทมสองอันไว้บนเหนือน้ำนะครับผมนะฮะ
受け取るといい。
อ่าจุดจุดนี้นี่ค่อนข้างง่ายนะผมไม่ค่อยมีอะไรนะเป็นการอ่าเก็บทางด้านบอลสีฟ้าแล้วก็ทำการชำระล้างครับผมก็เป็นเหมือนคริสตัลสีม่วงที่เราเจอประจำนั่นแหละ แต่เราเนี่ยแค่เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะฮะซึ่งอ่าใครที่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้มี skill ฟูริน่าเดินบนน้ำเหมือนผมเนี่ยก็ให้ไปเดินยืนตามโขดหินหรือรอมันเข้ามาใกล้ๆแล้วค่อยกดชำระล้างมันนะอันนี้ผมใช้ความโกงของตัวละครนะครับผมเดินบนผิวน้ำแล้วก็ไปทำการไล่อัดมันกลางน้ำเลยนะฮะ
開幕だ。
早くわらわにも見せてくれぬか。
มาถึงจุดที่หกนะครับผมจุดที่หกเนี่ยเป็นกลไกที่ผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยนะแต่ก็ดีที่ว่ามันอ่าค่อนข้างแบบ เออมันดูเตะตานะครับผมกลไกมันเลยว่าเดาเดาง่ายนะฮะซึ่งอ่าเมื่อเราเดินลงมาเนี่ยเราจะเจอแอ่งน้ำที่มัน มี อ่าเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะเนี่ยหลุมๆหลุมๆใสๆนี่นะครับผมอ่ามันจะเป็นแบบเนี้ยแบบโดดเด่นนะฮะแบบว่ารู้เลยว่าต้องมีอะไรข้างในนะฮะ เมื่อเรามาเจอนี้เสร็จให้เราเดินขึ้นไปบนเขาครับผมในทางที่ผมจะเดินเนี่ยคุณจะเจอก้อนหินก้อนหนึ่งนะฮะให้ทำการเก็บบอลสีฟ้าและยืนกด E ชาร์จครับผม ชาร์จพลังงานข้างหลังนะฮะ โดยให้เราเล็งไปที่บ่อน้ำนะครับผมซึ่งมันต้องการยิงลูกบอลนี้เนี่ยให้มันตกในบ่อน้ำไอ้ลูกบอลเนี่ยมันสามารถอ่ากระดอนได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องตกไปลงไปแบบจุ๋มเดียวนะฮะมันสามารถแบบกระดอนดึงดึงดึงจนถึงอ่ารูน้ำได้นะฮะดูอย่างที่ผมทำนะฮะหรือจะยืนมุมเดียวกับผมก็ได้นะ
ケーキに乗った王冠のように予想外のサプライズだね。
หลังจากนั้นเราก็ทำการมาส่ง ไอตัวรากไม้พงไพรนะครับผมให้กับทางด้านเมลูซีนนะครับผมก็จะเป็นการจบ quest ครับผมได้ Primogem อีก สี่สิบ Primogem นะฮะอิ่มๆไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม